สวัสดีครับเพื่อนๆครับ องค์แม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ วัดสามพระยาวันนี้พาทุกท่านมา ขอโชคขอลาภนะครับ ที่องค์แม่ตะเคียนในวันนี้นะครับ ยังอยู่ ฮะ เลขเรายังอยู่ <laughs> นี่นะครับงวดที่แล้วนะครับ นี่ เลขเข้านะครับ16นะครับ61นี่เราจุดธูปได้216นะครับนี่ วันนี้เราก็เลยพาทุกท่านมา ขอโชคขอลาภกับองค์แม่ตะเคียนที่นี่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีของมาไหว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไม่เห็นตั้งกล้องมาดีๆก่อนค่อยจะพูดอะไร พูดไปแล้วกล้องก็วอกแงกวอกแงก
นี่ดิเลขเราเด่นเป็นสง่าแล้วก็ปักออกมา
ท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสามพระยาทุกคนวันนี้พาทุกคนขอโชคกับองค์แม่ตะเคียนนะครับรอบที่ผ่านมาพี่เอส
อ้าวเลขเข้าครับธูปมงคล
ทำไม สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสามพระยาเลขเข้าทุกคนงวดที่ผ่านมาเลขเข้านะทุกคนเลขอะไรพี่เอส
นี่ไงหลักฐานได้เลยครับ216
16นะทุกคนเลขเข้าที่16เนาะก็เป็นเลข เป็นคลิปเดียวของเราเนาะที่ได้เข้า
ใช่
นะครับก็คือองค์แม่ตะเคียนสามพระยานั่นเองทุกคนใครที่อยู่เขตกาญจนบุรีนะครับใครอยากจะมาขอโชคขอลาภกับองค์แม่ตะเคียนที่นี่ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านมาได้เลยนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคอีกครั้งหนึ่งก็คือองค์แม่ตะเคียนเนาะจริงๆเดินทางมากันตั้งแต่เมื่อคืนละว่าจะมาแต่เมื่อคืนละ
อากาศหนาวมากเลย้
โอ ยอากาศแบบ
14 องศา
หนาวจริงๆทุกคนเมื่อคืนนะก็เลยคิดว่า ควรจะนอนอยู่บ้านดีกว่านะครับก็เลยไม่ได้ออกมาเมื่อคืนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาขอโชคกับองค์แม่นะเดี๋ยวมาดูรอบนี้จะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของพวกเราแล้วกันนะจะได้เป็นเลขอะไรเนาะไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันไปครับ
แม่ตะเคียน เอาละ เรามีผลไม้มาถวายแม่แล้วเนาะ
วันนี้มีอะไรมาไหว้บ้างพี่เอส
นี่
นี่ผลไม้มาไหว้แม่
แล้วก็ดอกไม้
นี่นะทุกคนนี่ มาไหว้แม่กันนะครับ ก็ถือว่าได้รับโชค
ถือว่าเลขเข้า
ถือว่าเลขเข้าแล้วกันนะครับก็เลยพาทุกคนมาขอโชคอีกเนาะก็มีผลไม้มาไหว้มีดอกไม้มาไหว้นะครับองค์แม่กันนะทุกคน กวาดก่อนไหมดูพื้นดิ
เดี๋ยวให้พี่วงฝาดพื้นให้แม่หน่อยนะครับ ใครไปใครมาจะได้ สะอาดเนาะ
ตรงนี้แหละตรงที่เรานั่งเนี่ย
ก็ถือว่ามีคนมา ก็ยังไม่ทิ้งที่วัดแห่งนี้เนาะ
ยกก่อนดิ
ยังไม่ทิ้งวัดแห่งนี้ก็ยังมี ยังมาทำคลิปให้ เราบอกกับท่านเจ้าวาดไว้ตั้งแต่นะ ตอนนั้นเนี่ยนะ เข้าพรรษาเราจะมาถวายเทียนเนาะเราบอกว่าเดี๋ยวถ้าเราผ่านมาเราก็จะแวะทำคลิปให้เนาะ เลขก็เข้ามาตลอดนะที่นี่เข้ามาตลอดเลยนะ จากหลังจากเข้าที่นี่ปุ๊บก็ไปเข้าที่หัวเรือ
หัวเรือแล้วก็มาเจ้าแม่
ใช่หัวเรือแล้วกลับมาที่เจ้าแม่นะจะมีเลขเข้ามาตลอดนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญมาทำบุญได้นะครับ ที่วัดสามพระยานะครับผมแล้วก็พาทุกมากราบไหว้บูชานะขอโชคขอลาภกับองค์แม่ตะเคียนที่นี่เนาะ
ไปไหนเลยเนี่ยไม่ที่ไป
ลงไปเลยไหมลงขอบไปเลย
ที่ขอบ
อ๋อ
นี่ลูกมัน ลูกหมา
เหรอ
ร้องอยู่เลย
แล้วเดี๋ยวเรามา กราบไหว้บูชาองค์แม่ตะเคียนกันนะครับเดี๋ยวเราจุดธูปมงคลไปด้วยเดี๋ยวจุดไว้กับตัวเก่าเลยนะพี่ เดี๋ยวเรา
ทำไม ผลไม้ เอาถวายมาเลย ไอ้ทุกคนที่เราซื้อมาไหว้
มาสวย สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอิติบูชา
อิติบูชา
จัมมหาราชา
จัมมหาราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธมามา
สัมพุทโธมามา
ยาตรายามดี
ยาตายามดี
วันชัยมรสี
วันชัยมรสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ สาธุบอกกล่าวแม่เลยจ้ะ
วันนี้ลูกหลานมาขอขอบคุณคุณแม่นะครับก็ที่ได้ให้โชคให้ลาภให้กับ FC บางท่านที่ได้รับโชคนะครับ ก็ถ้าใครไม่รับโชคไม่เป็นไรเนาะเราติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปก็คืองวดนี้ของพวกเรานะครับเราก็ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้กับลูกๆหลานๆที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยเด้อแม่เด้อสาธุ ปังๆนะครับ อันว่าเดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลไว้ด้วยนะทุกคน
สาธุสาธุคะพุทธปันทูธรรมคะ คะพุทธปันทูธรรมคะคะพุทธปันทูธรรมคะ สาธุสาธุนะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระทาสี วิระทาสาอวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมานิมาลาภะลาภา จงมาหาข้าพเจ้าและ FC ของข้าพเจ้าทุกๆคนด้วยเถิดสาธุ
ปังๆ3ตัวแม่แล้ว ปีใหม่ของขวัญปีใหม่16
17
17 มกรา ไม่แน่นะเลข16จะมาไม่16ก็17แต่ว่า16ออกไปแล้วไง16ออกไปแล้ว
ตอนนี้ถ้ายังไม่โรยแป้ง
สาธุ
068 068
ทุกคนเดี๋ยวเราไป อันนี้มีการไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับอัญเชิญแม่เรียบร้อยแล้วเนาะสาธุสาธุขอโชคขอลาภให้ลูกหลานนะแม่เด้อ สาธุสาธุ ปังๆนะแม่เนาะ สาธุ ไหนพี่เห็นตรงไหน068เห็น8เห็น6เห็นอยู่
0
6
6 8 0 6 8 3ตัวเลย0
อ๋อ
6 8ใช่ นี่คือก่อนลงแป้งนะครับ เห็นเลขอยู่3ตัวเนาะ เห็น0เห็น6เห็น8เนี่ย
เดี๋ยวผมไปเอา งวดที่แล้วก็อาจจะชัดเจนอยู่นะทุกคนเนาะ0 6นี่ทุกคนจะเริ่มที่เลขนี้นะเลข2เลข7เลข6เนาะจริงๆโอ้โหตัวใหญ่ๆนี่มองเห็นเลยทุกคน เห็นชัดๆเลย
จะลง แต่ชัดเลยนะ08ชัดมาก
06อ่ะ เอาไหมเอาที่เดิมอ่ะ
ที่ใหม่ก็ได้
ไม่มีอ่ะจุดใหม่ต้องรื้อออกอ่ะ ไม่มีจุดที่สวยๆเท่านี้แล้ว
ก็ลองดูอาจจะเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้ ตรงนี้มันเรียบไปแล้วไง มันเรียบกลืนไปเลยอ่ะเนี่ย
คือตอนเนี้ยขอนเนี่ยขวดเราน่าจะเอาอันนี้ออกได้เนาะเนี่ย แล้วเราก็ขอโชคกับนี้ได้นะ เพราะว่าขอนแม่เขาก็
น่าจะมีผึ้งโพรงอาศัยอยู่ด้วย เอาเลยพี่
ตอนนี้น่าจะขอโชคขอลาภได้แต่ถ้าเอาออกนะผมว่าเหมาะมากเลย
สาธุสาธุอ่ะ
แล้วเราจะเลือกออกดี แม่ขอโทษนะครับแม่นะ เห็นอะไรบ้างไหม
68เด่นมาเลย
68หรอ คนลองดูนะ รอบต่อไปก็วนอยู่ในเลขที่เราเห็นนี่แหละทุกคนจริงๆแล้วอะ
มันเป็นรอยประจำอ่ะ
มันก็เลยแบบคุ้นตา
มันก็เลยไม่หาย
มันก็เลยแบบว่าเป็นเลขเดิมๆ เปลี่ยนจุดไหม เอาจุดไหนอะ
ตรงนี้ถูยังไงมันก็068นะ
ก็ยังเป็นเลขเดิม
เนี่ยเป็นเลขเดิมอยู่
เพราะเราชินตาแล้วไงตรงเนี้ย
ใช่แล้วมันเป็นเลขที่มันเป็นช่องร่องของ
เนื้อไม้
เนื้อไม้มัน
แล้วก็เป็นขดๆให้เราเห็นเลขเลย
ใช่
ก็ยังเห็นเลขเดิม
ก็ยังเห็นเลขเดิม เป็น61ด้วยซ้ำไป
หวยก็หวยออกหมดแล้วเนี่ย
เอาจุดใหม่นะแต่ตรงนี้ผมให้เป็น068นะครับที่เห็นเนาะ
916หรือเปล่าเอ็ด เหมือน9เหมือน1เหมือน6เนี่ยนะ ตอนนี้จาก0ใช่ไหมเหมือนเป็นเลข 9ลงมานี้เนี่ยมันหางลงมาเนี่ยเลข9นี่เลข1นี่เลข6ก็ออกแล้วอีก
เลข 9 ใช่ ไป
16ก็ออกแล้วอีก
968นะ068 968ดูมุมไหนที่เรายังไม่เคยส่องท่าน แม่ตะเคียนวัดสามพระยางวดที่แล้วให้โชคนะครับให้ธูปมงคลเนาะ งวด
ขอใส่รองเท้านะ
เป็นงวดแรกของปีใหม่นะวันที่2เนาะ คือถ้าบอกว่าเลขเดิมเลขเดิมอย่าไปสนใจขึ้นปีใหม่แล้วน่าจะแบบจะขึ้นปีใหม่ไงนะเลขใหม่เราไปสนใจว่า61ออกแล้ว62ออกแล้วมันไม่ได้เนาะ
ไม่แน่อาจจะออกเลขเดิมก็ได้ไง่
ใช เพราะฉะนั้น
ก็ไม่แน่
เนี่ยตรงนี้พี่ฉีดน้ำ
มุมนี้เหรอ
ตรงเนี้ย ผมเห็นมันรอยเลขขึ้นมา
ทุกคนถ้าใครเห็นเลขมุมนี้ก็ลองตีมานะทุกคนแล้วก็อาจจะมีความชัดเจนพอสมควรนะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะ โอเค มุมนี้เหรอ
เนี่ย
ในกระป๋องเลยเนาะ เอส
ของอยู่ที่ไหนข้างๆตัวเลย
สาธุแม่ โชคลาภเด้อ
โอ้พี่28ขึ้นมา
อะไรนะ
28
28
ใช่
เห็นตรงไหนชี้ดิ
28
พีเห็นเป็น28ทุกคน
ใช่ เห็นไหม8ใหญ่เลยนี่8เบ้อเร่อเลยหางยาวมาก
เลข8มันมีหางเหรอพี่
ใช่
มันไม่ใช่เลข9นะพี่มันจะมีหางเหรออุ้ย
8 น่ารักเหรอ อยากได้อย่างเนี้ยขอได้ไหม
ชุดนั่นเหรอไอ้นั่นเหรอ
เออ
เนาะ
ใช่ใช่ นี่มาขอตามนี้กันเลยเนี่ยที่เขาไม่ใช่เนี่ย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมลงแป้งให้ก่อนนะ
ลงนะ
มีไหม เลข5ป่ะ เห็นไหม มีเลขอะไรขึ้นไหม
28ขึ้น
เห็นเหมือน73 ตัวนี้เลข7เลข3 7กับ3 473หรือเปล่า
ใช่473
ใช่ไหม
3จะนอนๆนะ
ใช่
เขียนเนี่ยเอาพี่เอาปากกาเขียนเลยพี่เอาไม้ เอาเซมซีเขียนเลย
เหมือน473ทุกคน นี่เลข4
เขียนดิ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าไหม
ไม่ว่าหรอก
ไม่ว่าใช่ไหม
ใช่เขาว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเราหรอก
นี่เลข4
นั่นแหละพอเราเห็นอย่างนี้ไง
อันนี้4ทุกคนลงมาเลย
4
อันนี้7
เอาเลยนั่นแหละ7อันนี้เราเขียนตามรอยนะ
มันจะตำรอยอันนี้เลข3
ใช่
เนี่ย473
3ตัว
ตัวแรกอะเหมือน9ด้วย ถ้าเป็น9ก็จะแบบ ซ้ำเดิมเนาะ
473ก็ชัด472ก็ได้นะ ดูดิ ตัวจุดนี้ก็จะเป็นเลขนี้นะครับ473เนาะ
เนี่ยทุกคนจะเป็นเลขแบบนี้นะ
เอา เลขเดียวกัน
เหรอ
973
จริงเหรอ
จริง
เมื่อกี้บอกว่าไง9 เหมือนเลข9 เลข4
มันเป็น 9 ใช่ ครับ
ก็เมื่อกี้เห็นนะทุกคนมันเหมือนเลข9เลข4
อ่ะแม่มั่นใจแล้วนี่
นี่นะทุกคน
973
4ก็ได้9ก็ได้อันนี้7แล้วตรงนี้เป็นเลข3
เอ้า โอเคนะ เท่ากับได้แค่สอง
ได้ชุดเดียว
ได้ชุดเดียว ก็2ชุดไง473กับ973เนาะ เลขธูปมงคลนะครับเป็น973เนาะ
นะทุกคนก็เห็นประมาณนี้ตามที่ผมจดไว้ให้นะ473หรือว่า973
ครับสำหรับองค์แม่ตะเคียนนะเจ้าแม่ตะเคียนวัดสามพระยานะ จังหวัดนครปฐมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ประมาณนี้นะครับเลขนะครับงวดที่แล้วเลขเข้านะเดี๋ยวเราดูแล้วเลข ผู้มงคลดันไปตรงกับเลขที่พี่มองเห็นด้วยนะครับที่ในขอเนาะได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมส่งให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องเลยครับบ่าวคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูอองนะครับขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับวันที่17มกราคม2019โชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คิดว่าหวังว่าคราวหน้านะงวดหน้าเราจะต้องมาเอาของมาถวายที่นี่อีกแล้วก็ขอให้เลขเข้านะครับที่ องค์แม่ตะเคียนวัดสามพระยานี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปแล้วพี่